City 1.5 SV Minor Change นะครับ ปี 2017 379,000 บาท จะได้เต็มฟรีดาวน์นะครับ ใครหารุ่น Minor Change รุ่นท็อปอยู่ หน้าจอกลาง กล้องถอยแอร์ออโต้ครบๆนะ ตามมุมชมคลิปนี้ได้เลยครับ รถมือ2ศูนย์ฮอนด้าขายเองครับ คันนี้จะเป็นรุ่น Minor Change นะครับโฉมสุดท้ายแล้วนะครับ SV มาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนี่เห็นไหมครับ Minor Change แล้วนะครับ ตัวไฟหน้าก็จะแตกต่างจากรุ่นก่อนนะครับเวลาสตาร์ทก็จะมีไฟ daylight ขึ้นมานะครับกระจังหน้าก็จะแตกต่างกันนะครับ สีน้ำเงินให้ดูใกล้ๆนะครับ สวยนะครับคันนี้ยางปี 2021 สเกิร์ตด้านข้างก็มีนะครับ คิ้วกันสาดมีให้แล้วเรียบร้อย ภายในเป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะเดี๋ยวผมให้ดูภายในต่อนะครับ ดูรอบๆคันกันก่อนนะครับ ตัว กล้องเนี่ยมีให้อยู่แล้วนะสำหรับ SV นะครับ ถ้าเราซื้อพวกรุ่น V Plus ขึ้นไปเนี่ยก็จะมีตัวกล้องหลังให้นะครับ มีสเกิร์ตรอบคันเซ็นเซอร์ถอย 2 จุด มีให้แล้วเรียบร้อยน้ำมันก็รองรับได้ถึง E85 ดูฝาท้ายกันเลยนี่นะครับ ก็ยังปรับสภาพไม่เสร็จดีนะมาถ่ายให้ชมมันก่อนนะครับเดี๋ยวรอล้างขัดเคลือบสี ฟอกภายในนะครับ แล้วก็มี ล้อแม็กอีกวงหนึ่ง นะครับรอปัดเงาอยู่ด้านซ้ายหน้าซ้ายนะครับให้ดู นี่นะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นขอบ 16ให้ดูนี่นะครับ ยางปี 21 จะเป็นล้อแม็กแบบนี้นะครับ4วงนะพอดีล้อหน้าเขาเอาไปปัดเงาล้อแม็กอยู่นะครับ เป็นรอยครูด เก็บงานให้ นะครับสวยงามนะตัวสเกิร์ตนี่ก็โอเคเลย ดูดีนะตัวสเกิร์ตตัวนี้ นี่นะครับ ตัวคิ้วกันสาดติดตั้งให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็กุญแจเป็น smart keyless นะ เวลาล็อกรถก็กดตัวนี้ขึ้นรถมาก็แค่เอามือเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ เบาะหนังอยู่ในสภาพดีเลย ข้อดีเลยนะ ก็คือเขามีหน้าจอกลางกล้องถอยให้ครบๆนะครับ ด้านหลังก็กว้างนะ นั่งได้สบายๆนะครับ มีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะด้านหลัง เบาะด้านหลังนะครับ ก็อยู่ในสภาพดีนะฮะ เบาะฝั่งคนขับก็ปรับสูงต่ำได้ กระจกก็ให้ออโต้ฝั่งคนขับ แล้วก็พับปรับไฟฟ้านะครับนี่ มี Econ Mode ดูเลขไมล์กันนะครับ 91,929 กิโลนะครับ นี่อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ย 14.9 โลลิตร นี่เขาวิ่งมานะครับ ฟังก์ชันพวงมาลัยผมว่าครบๆแหละ cruise control มีให้ paddle shift มีให้ ไฟหน้านะครับ แล้วก็ตัวไฟ ตัดหมอกอยู่ที่ก้านปัดนี่ แต่ถ้ารุ่นรถที่เขาไม่มีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะต้องติดเพิ่มเองอยู่ประมาณนี้นะครับจะติดอยู่ประมาณนี้ท้ายมันก็เป็นปรับฟังก์ชันเครื่องเสียง SV ก็จะมี SV Plus ที่เป็นรุ่นท็อปกว่านี้นะฮะ SV Plus เนี่ยก็จะเพิ่มตัว side airbag ขึ้นมาแล้วก็เบาะหลังพับได้นะครับ แอร์ออโต้หน้าจอกลางกล้องถอยให้ครบนะแล้วก็ปรับได้3มุมมอง นี่ เป็นหน้าจอจากโรงงานเลยนะครับนี้ซื้อไปก็ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะครับ จะมีโหมดสปอร์ต เนี่ยโหมด S ไว้ทำอะไรก็เวลาเปลี่ยนเกียร์นะครับ paddle shift ที่พวงมาลัยก็สามารถเล่นเกียร์ที่ตรงนี้ได้นะครับ ขวาบวกซ้ายลบนี่เห็นไหม M1 ออกตัวได้แค่เกียร์หนึ่ง นะครับคือดูง่ายๆนะจะเป็นรุ่นท็อปนะครับ ก็จะมีพวกนี้นะครับ นี่เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับ ไม่ได้แกะเลย ก็ภายในเรียบร้อยดีนะครับ เดี๋ยวรอล้างขัดเคลือบสีทีหนึ่ง ดูห้องเครื่องเดิมๆก่อนล้างนะครับ อันนี้เครื่องก็จะเป็นเครื่อง 1,500 iVTEC นะครับฝาหน้าเดิมๆดูที่ตัวนี้ได้ ไม่มีเยิ้มนะครับ สภาพสวยนะคันนี้นะครับ ใครสนใจก็เข้ามาเลย ครับสำหรับลูกค้าที่สนใจ City SV Minor Change ปี 17 คันนี้นะครับ 379,000 บาทจะได้เต็มออกรถสามารถฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนงวดละประมาณ 6,700 บาทนะครับ โดยที่ไม่ต้องดาวน์นะติดต่ออมได้ตามเบอร์ด้านล่างนะเป็นรถมือ 2 ที่โชว์รูมขายเองนะคันนี้ได้รุ่นท็อปออปชันที่จะเป็น ครบนะครับ ประวัติดีด้วยนะครับสนใจอะไรก็อย่าลืมถึงโอมนะฮะรถมือ2ศูนย์ฮอนด้าขายเองนะครับโทรมาได้เลยนะครับอยู่ต่างจังหวัดถ้าอยากซื้อก็ซื้อได้นะครับ มีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นที่บ้านที่ทำงานได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม เจอกันที่หน้า สวัสดีครับ